เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jet Oza Channel Clinic เช่นเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการ Collaboration ของตัวเกม Seven Knights นะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ ซึ่งข้อมูลเนี่ยพยายามไปตามหาและมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับแต่หลักๆแล้วคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดมโนนะครับแล้วก็พูดกับทุกๆคนว่าทุกคนล่ะคิดว่ามันจะมาในช่วงไหนและเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับใครที่ฟังจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณคอมเมนต์มาเลยว่าเป็นตัวอะไรแล้วกันนะแต่แน่นอนครับเรามาพูดกันดีกว่าแล้วเรามาคาดเดาดีกว่าครับว่ามันจะเข้ามาช่วงไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทหรือไม่สะดวก on เกมวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ครับมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนๆนั้นเปิดบอท AFK เกมฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือหรือปิดคอมไปแล้วก็ตามครับหรือก็ปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับที่จะเปิดมือถือทิ้งไว้ทั้งวันหรือว่ากลัวจะแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองไฟนั่นเองครับโดยตัว UG Phone นะครับช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างมากๆครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าใส่โค้ดที่เป็นตัว เจ อี เจ อี เจ อี นะครับเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงที่น้องรินนะครับเข้ามาในเกมนั่นเองครับซึ่งพอน้องรินเข้ามาเนี่ยหมายความว่าอะไรฮะเขาก็มีการประกาศ collabo เข้ามาแบบสั้นๆเลยแค่นั้นว่าเฮ้ยคือรอเลยนะประมาณครึ่งปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรม collaboration เข้ามานั่นเองครับแค่นั้นแล้วก็จบแล้วก็หายไปเลยนะครับต่อเนื่องมาครับก็มีเรื่องของ skin แทโอมากลบนะครับแล้วก็ เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับหมายความว่าอะไรฮะ skin แทโอเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังเปิดกันอยู่ไหมถูกไหมเพราะว่าถ้าพูดถึงความสำคัญณตอนนี้เนี่ยคือ skin แทโอแทบจะเป็น skin ที่ผมว่าไม่น่าจะมีใครสนใจแล้วป่ะคืออาจจะสนใจเรื่องความเบิ่มๆคือลือของน้องนั่นแหละครับถูกไหมคือมันเบิ่มๆอ่ะถูกป่ะเออแต่ว่าในการใช้งานจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วครับแทโอนะตอนนี้คือถ้าพูดถึงการฟาร์มกันทั่วๆไปเนี่ยเขาใช้ใครกันหมดแล้วถูกป่ะแต่ในการเล่น พี วี พี หรือว่า ห้า วี ห้า หรือว่าสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยโอเคยังพอได้ใช้อยู่นะครับก็นี้แล้วแต่คนเนาะถ้าใครที่มีงบประมาณก็ซื้อได้นะครับซึ่งการันตีตัวละครเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน รูบี้นั่นเองนะครับ
YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ
รวมถึงตัวยอนฮีด้วยนะที่มันกำลังจะเข้ามานะครับเพราะว่าตัวยอนฮีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ยังคงได้ใช้งานอยู่แล้วคุณก็ได้เล่นทุกคอนเทนต์ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือตัวยอนฮีเนาะก็น่ารักนะครับสไตล์ไอดอลนั่นเองเนาะก็ตัวหนึ่งเป็นอาเจเบิ่มเบิ่มคือลือกับไอตัวหนึ่งเป็นไอดอลโลลิคอนนั่นเองนะครับใครที่ชอบตัวไหนก็รอจับจองมาได้เลยนะครับส่วนใครที่รอ collabo เนี่ยนะครับพูดกันตามตรงเลยว่ามัน พูดยากนะครับ ซึ่งถ้าคุณต้องยอมเสีย ruby ตรงนั้นไปนะครับ อันนี้ผมพูดถึงสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อย หรือสายเติมปานกลางแล้วกันนะครับ ในกรณีที่คุณฟาร์ม ruby ไม่ทันนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณลองคิดสภาพดูนะครับ ในทุกๆเกมคุณลองคิดตามดูก็ได้นะ ทุกเกมเลยนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับ คุณฟาร์มทรัพยากรฟาร์มบี้เพื่อจะเปิดตัวละครตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวละครอย่างแทโอ แล้วก็ยอนฮีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ skin เท่านั้น มันแค่สวย คุณได้เล่นคุณได้ดูหรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วมันดีต่อใจใดต่อจีของคุณหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะ แล้วแต่งบประมาณของคุณเลยนะครับ ว่าคุณจะเปิดหรือคุณจะไม่เปิดหรือคุณจะข้ามหรือคุณจะดองตัว collabo หรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในตัว เจ็ดเค เนี่ยนะครับหรือว่า Seven Knights ของเราเนี่ยมันก็จะพยายามขนนะครับพวกคอนเทนต์ต่างๆนานาออกมาให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เรานั้นเสีย ruby อยู่เรื่อยๆนะครับ ใครที่เป็นสายเล่นแบบเรื่อยๆอย่างผมนะตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าดอง ruby เพื่อตัวละครบางตัวได้เลย เช่นกันนะครับหรืออันนี้แล้วแต่ใครก็ได้แล้วแต่นะ อย่างที่บอกคือคุณดองได้เลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ต่อมาครับเรื่อง collabo เนี่ยคืออย่างที่บอกไปครับว่าเขาประกาศมาแล้วว่าประมาณช่วงครึ่งปีครึ่งปีเลยนะปี <laughs> นะฮะคือมันถึงช่วงครึ่งปีแล้วไงนะฮะซึ่งพอถึงครึ่งปีเนี่ยตัวเกมเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยประกาศนะครับเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ต่างๆนานานะครับพวกฮาโลวีนพวก part ต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงตัวสัตว์เลี้ยงที่จะมีนะครับเรียกว่าเป็นเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนานะครับเห็นเขาบอกว่าต้องใช้ตัวเรียกที่กำหนดเท่านั้น ในเรื่องนี้เนี่ยเหมือนเขาพยายามจะแยกนะครับคอนเทนต์หรือว่าแยกตั๋วต่างหากหรือไงก็คือจะเป็นแพ็คในการเติมแล้วกันเนาะอย่าง collabo เนี่ยผมว่ามีแน่ๆนะครับก็จะเหมือนพวก Seven Knights พวก Solo Leveling อะไรเงี้ยมันจะมีต่างหากให้เราได้ใช้นั่นเองครับแต่ก็ยังคงใช้ Ruby ได้อยู่หมายความว่าคุณที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยก็ยังคงใช้ Ruby ได้อยู่แต่คุณลองคิดดูสิครับว่าตัว collabo ทั้งทีอะครับคุณเข้ามันเข้ามาแล้วคุณจะเอาไว้แค่เก็บไว้หรือเปล่าเออหรือคุณจะเอา ซี หก ซึ่งแน่นอนครับสายเติมเนี่ยสายยัดเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเขาเอา ซี หก ซี สิบสอง อยู่แล้วแต่พวกคุณล่ะครับที่อยากจะได้แค่ skin หรือตัวละคร skin เนี่ยมันมีวนเรื่อยๆก็แค่ต้องรอตามเวลาแต่ collabo บางเรื่องมันไม่วนนะครับบางเรื่องมันอาจจะวนแต่ต้องรอระยะเวลานะครับหรือว่ารอความเรียกร้องซึ่งบางทีอาจจะปี สอง ปี สาม ปีนะครับถ้าเทียบกับเกม เจ็ด บาปอะไรเงี้ยกว่าตัวละครอย่างไททันจะวนมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม Stranger Things ก็ไม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะมีการวนกลับมาตอนซีซั่นสี่หรือว่า Netflix เนี่ยที่กำลังจะฉายตอนพฤศจิกายนเร็วๆนี้อีกก็อาจจะมีก็ได้อันนี้ผมพูดถึงตัว เจ็ด บาปแกนครอสนั่นเองแล้วกันเนาะแต่ว่าในเกมอื่นๆเนี่ยนะครับบางเรื่องมันไปแล้วไปเลยมันก็ไม่มานะครับก็ต้องรอดูครับว่าคุณอยากจะเก็บสะสมตัวละคร collabo หรือเปล่าเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าตัวเกมเนี่ยมันครบรอบครึ่งปีแล้วและอันเนี้ยเป็น patch นะครับสารผู้พัฒนาที่อยู่ในช่วงครึ่งปีด้วยเช่นกันนะครับเขาพยายามที่จะดึงคอนเทนต์อื่นๆเข้ามามากมายครับไม่ว่าจะเป็น arena ที่มีการแบบเป็นลำดับแล้วแล้วก็ได้รับ ruby เพิ่มเติมด้วยนะครับในการตีบอสนะครับเรียกได้ว่าเป็นบอสขัดเงาอ่ะมันจะได้หินขัดเงาเพิ่มเติมก็คือจะไปบวกพวกออฟรองของคุณนะครับตามนั้นเลยเนาะก็ถือเป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าสนใจที่จะมาแต่ประเด็นคือเขาเลื่อนออกไปก่อนนั่นเองครับเออนะฮะในสองมุมเนี้ยผมมองว่าเลื่อนเพื่อให้ทุกคนนั้น เอ่อจ่าย skin ยอนฮีก่อนเนาะเพราะว่าหลักๆแล้วคอนเทนต์เนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยมันได้เล่นบางคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือของไม่มีก็คือปล่อยฟาร์มเรื่อยๆชิวๆถูกไหมเท่ากับว่าเขาก็เน้นขายของก่อนนะครับแล้วก็พวกนี้ค่อยเอามาทีหลังหรืออาจจะเข้ามาทับมาชนกันเลยก็ได้ทำให้มันมีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ collabo ที่เขาบอกมาคือมันจะมีอีเวนต์ของมันด้วยเช่นกันนะครับเนาะต่อมาก็พวกฟังก์ชันต่างๆนานาแล้วก็เป็นยอนฮีเนี่ยอันเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ยเขาเลื่อนออกไปนะครับแล้วเขาก็เอาตัวคิริเอลนะครับตัวเดียวเข้ามาเนาะตามนั้นเลยนะครับตัวไหนนะเนี่ยคิริเอลถูกไหมเนี่ยจะมีตัวตัวนี้ชื่อคิริเอลป่าวะผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยเออคิริเอลนะครับแล้วก็ตัวที่เล่นในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวดาบตัวนี้หนึ่งตัวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดผมจำชื่อน้องไม่ได้นะก็เรียกได้ว่าตัวพวกคณะปฏิวัติลูมินัสเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับเท่ากับว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราสามารถดองเพชรได้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องแบบเปิด ซี สอง ซี หก ซี ศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับก็ตามนั้นนั่นเองเนาะส่วนตัว collaboration เนี่ยนะครับตัวเกมหรือว่าตัวค่ายของ Netmarble เนี่ยหลายๆเกมเรารู้ว่ามันอยู่มานานมากแล้วนะครับคือเยอะมากเนาะ collabo กันเยอะมากมายนะครับคือถ้าเอาณปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวเกมที่มี collabo อยู่ของค่ายของเขาเองเนาะก็จะเป็น เจ็ดบาปแกนคอสที่จะเป็นการ collaboration นะครับของตัวโคโนซูบะอยู่นั่นเองเนาะเป็นเรื่องของโคโนซูบะน่ะเออรู้จักปะผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันผมดูไปแค่นิดเดียวมันฮาจริงแหละแต่บางทีบางบางมุกเราก็ไม่ get นะครับก็เลยไม่ได้ดูต่อดูแค่ภาคแรกนะครับแล้วก็เอ่อ Solo Leveling ตอนนี้ก็จะเป็นการ collabo ของ Frieren อยู่นั่นเองนะครับเป็น Anime of the Year หมายหมายถึง Solo นะ <laughs> แต่ทั้งที่ฟรีเลนควรจะได้แต่เรื่องนี้เราไม่พูดแล้วกันนะครับซึ่งก็ฟรีเลนก็กำลังจะมีซีซั่นสองด้วยเช่นกันใช่ไหมซึ่งตอนเนี้ยคือมันเหมือนแบบ <laughs> ผมไม่รู้นะเหมือนแบบเอ้ยคือกูได้ Anime อันดับหนึ่งเว้ย of the year กูก็เลยเอา Anime ที่คนคาดหวังมา collabo แม่งเลยอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจหรือเปล่านะ <laughs> โอเคผมก็แค่คิดไปงั้นแหละครับประมาณนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ย collabo มันมีผ่านมามากมายก่ายกองแบบเป็น Slime นะครับ Stranger Things นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเยอะมากครับเท่ากับว่าคุณลองคิดดูดีๆสิครับว่าอีกไม่กี่เดือนนี้แล้วนะครับหรืออาจจะสิ้นปีไหมเออนะครับช่วงปีใหม่ที่คุณนั้นกำลังจะมีเงินนะครับหรือว่าถุงเงินนี่เรียกว่าโบนัสละกันเนาะปลายปีที่คุณทำงานหนักกันมาคุณจะได้โบนัสบางบริษัทได้บางบริษัทไม่ได้เงี้ยไม่รู้เหมือนกันเนาะตัวเกมก็อาจจะพยายามไปขายช่วงสิ้นปีหรือเปล่านะครับถ้าเทียบเคียงจากตัวเกมณตอนนี้นะย้ำว่าณตอนนี้ตัวเกมอย่าง Honkai Star Rail Wuthering Waves Genshin หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกเกมนะครับทุกเกมเลยนะครับการแข่งขันช่วงที่จะกำลังสิ้นสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเปิด Close Beta ของเอ่อตัว Endfield ด้วยนะครับเนาะตัว Arknights Endfield อย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่าเกมมันเยอะนะครับแล้วมันแข่งขันกันหนักมากอย่างตอนนี้คนก็เอาเงินมาลงกับตัว Honkai Star Rail นะครับน้องสาวของเรานะครับหรือว่าตัวละครที่เขาเรียกว่าเป็นเมียทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับตามหาอินเดลอนหกกันให้เต็มควักเลยนั่นเองเนาะแล้วก็ collabo ที่ตัวเกมอื่นมีเยอะแยะหรือคุณเล่นหลายเกมเนี่ยและยิ่งถ้าคุณยิ่งเล่นหลายเกมเนี่ยเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่คุณอาจจะต้องเจียดเงินมารอตัว collabo ด้วยเช่นกันนะครับก็รอดูฮะ ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมาช่วงไหนนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณอาจจะสิ้นเดือนนี้ หรืออาจจะเดือนหน้า หรืออาจจะธันวา หรืออาจจะต้นเดือนนะครับ ถ้าเรามองก็เดือนหน้าเอ่อเดือนมกราคมแล้วกันนะครับ ตัว เจ็ด บาป Origin นะครับ หรือ The Seven Deadly Sin Origin เนี่ย ตัว Open World นะครับ ที่ผมได้ live stream ไปประมาณหนึ่งเนี่ยให้ทุกคนได้ดูเกม แล้วก็มีการโพสต์คลิปไปบางส่วนด้วยนะครับ ก็จะเปิดตอนมกราคมประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ถ้าเขาไม่เลื่อนอีกนั่นเองเนาะหมายความว่าถ้าการ collabo ครั้งนี้เนี่ย ถ้าให้ผมคาดเดาอาจจะเป็น เจ็ด บาปก็ได้ นะฮะผมก็คิดว่าอาจจะเป็น เจ็ด บาป เพราะตอนนี้เกมที่เรียกได้ว่าทำรายได้สูงสุดของค่ายเกมนี้ ไม่ใช่ Seven Knights ครับ แต่เป็นตัว เจ็ด บาปนั่นเอง เอาหมายถึงแบบ consumption ทั้งหมดอะเนาะเออนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมหรือว่า Seven Knights เนี่ยเอาแค่ในระดับ global เองนะครับ เติมนะ เอาแค่เติมเนี่ยมันสูงกว่า เจ็ด บาทอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นเติมแค่ผ่านมือถือนะ เออ นะครับ มันยังไม่ได้นับรวมจากทางผ่าน พี ซี หรือว่าทางผ่านเว็บไซต์ด้วย เอาจริงเกมเนี้ยเติมเยอะกว่า เจ็ด บาปค่อนข้างเยอะ แต่ว่า เจ็ด บาปเนี่ยเป็น iconic ที่อยู่กับตัวเกมนี้มาค่อนข้างนานนะครับ หลังจากตัว Seven Knights นั่นเองครับ เท่ากับว่าถ้าตัวแรกจะ collabo เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น เจ็ด บาปนะ อันนี้ผมคาดเดานะครับ เพราะว่าเหมือนมีใครเคยพูดใน live stream ผมด้วยครับว่าเฮ้ยตัว Seven Knights ภาคแรกเคย collabo กับ เจ็ด บาปไปแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงเท็จแค่ไหนเพราะผมก็เลิกเล่นตอนไปแทโอนะครับตั้งแต่ช่วงแรกนั่นเองนะครับตั้งแต่ภาคแรกเนาะตามนั้นนั่นเองครับก็รอดูกันต่อไปครับมันมีโอกาสที่จะ collab ได้มากมายก่ายกองนะครับซึ่งตอนนี้มันใกล้แล้วนะครับในกรณีที่ขนพวกตัวละคร หรือว่าขนพวกอะไรเงี้ยมาคือทุกคนต้องกดอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าทุกคนเนี่ยเล่นทุกคอนเทนต์ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นคิริเอลนะครับคอนเทนต์กิลคอนเทนต์สงครามเบ็ดเสร็จอะไรเงี้ยทุกคนต้องเล่นเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็จะต้องมีตัวละครที่เอาไว้เล่นมากมายนั่นเองครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายฟาร์ม ruby ธรรมดาธรรมดาอย่างผมตอนเนี้ยผมผันตัวกลายเป็นสายฟาร์ม ruby ธรรมดาแล้วนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมตอนนี้คอนเทนต์มันน้อยแล้วเราก็เล่นหมดแล้วว่าจะเป็นหอคอยบททดสอบหอคอยไม่สิ้นสุดอะไรเงี้ยเราเล่นหมดแล้วนะครับถึงแม้ว่าหอคอยสิ้นสุดเราจะยังไม่จบสองร้อยห้าสิบชั้นก็ตามนะครับแต่คือมันหมดแล้วอะส่วนพวกตัวมังกรพวกตัวอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วมันสิบห้าไปหมดแล้วอะเนาะเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มของเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามมาฟาร์มแล้วกันเพราะว่าของฟาร์มยังไงก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับไม่มีเซ็ตเปลี่ยนเลยนะเงินมันก็เลยล้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละครับแล้วทุกคนล่ะคิดเห็นกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับผมเองคิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดบาปหรือไม่ก็เกมในเครือของเขาเพราะว่าเขาพยายามจะขายไม่เจ็ดบาปก็ Solo Leveling เนี่ยแหละครับที่ผมมองนะหรือไม่ก็จะเป็นฟรีเลนหรือไม่ก็โคโนซุบะนะเพราะว่าในกรณีที่เขาซื้อ collabo เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยเออเราซื้อ collabo คุณนะคุณเอาไปเกมนู้นด้วยไหมคุณจะได้มีการโปรโมทหลายๆช่องทางเนี่ยผมไม่รู้นะมันเหมือนเป็นการซื้อแพ็คแบบควบรวมอะครับเหมือนกรณีของการซื้อโฆษณาของเขาเรียกว่าอะไรดีอะของแบบอ่าพวกทีวีอะไรเงี้ยนะครับพวกทีวีแต่ก่อนพวกการซื้อโฆษณาเนี่ยเป็นการแบบอ่ะซื้ออ่ะโฆษณารายการนี้ได้โฆษณาได้อีกรายการนึงอะไรเงี้ยเออซื้อรวมนะครับเป็นการเหมารวมไปอะไรเงี้ยแล้วก็ประมาณนั้นนั่นเองครับก็ลองดูนะอันนี้ผมไม่รู้แหละผมก็เดาๆเอานะครับก็สุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับผมณตอนนี้เนี่ยผมจะดองรอนะครับ ruby ยาวๆจนกว่า collabo จะเข้ามาตัวอื่นเข้ามาเนี่ยผมก็อาจจะคือผมเติมอยู่แล้วนะครับเติมรายเดือนเติม pass อะไรเงี้ยแค่นั้นพอแล้วไม่ได้เติมเยอะไปกว่านั้นแล้วนั่นเองครับในตัวที่มีอะไรเงี้ยเนี่ยตอนเนี้ยผมได้คีรีเอลมาแล้วหนึ่งตัวผมก็ดองรอนะคือตัวใหม่เข้ามาผมแค่เปิดก็คือตอนนี้ผมเน้นไปแค่ สี่สิบ แล้วถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมจะไม่เจียด ruby ลงไปใช้เลยนะครับส่วนตัวขาวก็ พยายามจะสุ่มอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะปิดท้ายกันด้วยการสุ่มกาชาหน่อยแล้วกันนะครับโซนี่คือตัวละครที่ผมยังอยากได้อยู่นั่นเองครับเพราะบิสกิตผมอยากขึ้น ซี หก ให้ไวมากๆนะครับแล้วก็เรเชลเนี่ยอยากขึ้น ซี หก เพราะได้จะไปตีปราสาทหรือว่าตีอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตีพวกสงครามจุติได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทุกคนล่ะคิดว่ายังไงครับสำหรับ collabo เรื่องอะไรจะเข้า แล้วทุกคนจะดองรอกันหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่เป็นไรมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นผมรวยครับผมจะยัดเงินครับอ่ะลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะอ่ะป่ะปิดท้ายกันกับการเปิดกาชาการันตีของเราว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหมายความว่า เวลาอลิสพูดอันนี้ทีไรใช่อลิสปะวะไม่ใช่ดิอันนี้โคลอี้นะครับเวลาน้องโคลอี้พูดทีไรเนี่ยผมพูดจริงนะผมเกลือเกลือนะฮะเออเนี่ยเกลือเกลือนะฮะผมข่าวยับมาแบบยับมากๆแล้วผมการตีตลอดเวเลยนะพูดตามตรงว่าเกมที่ผมเติมไปหลักครึ่งแสนแล้วนะผมเกลือกาชามากการันตีตรงเนี้ยบ่อยมากบ่อยมากนะฮะแล้วถามว่าหลุด rate ไหมมันหลุด rate ไปตัวแบบลุกไปอะไรอย่างเงี้ยแบบบ่อยมากคือผมโคตรเซ็งเลยนะฮะพี่แย้เอาผมสุดตลอดเหมือนจะไม่มีเสียงนะช็อตนี้อ๋อเงียบจัดนะไม่มีอะไรเลยนะโดนการันตีเรียบร้อยสองร้อยอีกแล้วอ่ะการันตีทุกดอกแล้วบอกเกมดีเกมดีเกมดีนะครับถ้ามันไม่ดีเราคงไม่เติมขนาดนี้นะฮะเพราะจริงๆเรารักด้วยแหละเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะป่ะใบสุดท้าย <laughs> เนี่ยอย่างที่บอกผมไม่เจียดนะผมไม่เจียดไปลงเอารูบี้แน่นอนเพราะว่าเรามีตัวเท่าไหร่เราก็สุ่มไปเท่านั้น
ขอให้โชคดีนะ
นะครับ เสียงไม่มาว่ะหมายความว่าอะไรเนี่ยเออเสียงไม่มีดูแสงเลยทีนี้นะฮะลุ้นแสงผมว่าอันเนี้ยทองล่างแน่ๆไม่มีทองบนนะฮะโอ้โหแสงนี้ทองล่างไอ้เชี่ยอ่าดูดิทองล่างครับแสงนี้ทองล่างนะถ้าเป็นแบบลุ้งแบบรุ้งแบบรุ้งแน่นๆอ่ะมันจะเป็นทองบนนะครับก็ไม่ต้องคิดอาริสอีกแล้วนะฮะโอเคช่วงนี้ผมได้อาริสบ่อยเหลือเกินนะครับแน่นอนแหละมันก็อยู่ในตัวการตีของผมนะเพราะว่าผมใส่มันเข้ามาเพราะผมไม่รู้จะใส่ตัวอะไรแล้วอะเออเอาจริงนะฮะพวกมีโฮปอะไรก็อยากใส่แหละผมไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆเว้ยเออไอพวกนี้กินไปหมดแล้วเนี่ยมาบ่อยเหลือเกินนะฮะมาบ่อยเกินเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเกลือกันไปตามสภาพของเรานะอลิสช่วงนี้ก็ผสมได้บ่อยเหลือเกินนะครับอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆแล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงครับสำหรับ collabo ครั้งนี้จะเป็นตัวอะไรแล้วคุณคาดว่ามันจะมาในช่วงเดือนอะไรนะครับคาดเดาได้เต็มที่นะครับซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะช่องเรานะครับพูดคุยกันได้แบบสะดวกสบายเต็มที่เลยนั่นเองครับแล้วก็อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันอย่าว่ากันนั่นเองครับเพราะสังคมเกมผมอยากเป็นสังคมเกมที่เล่นกันอย่างสนุกนั่นเองครับป่ะเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ